เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็จะเดินอ้อมกลับมาตามเส้นทางสีขาวใช่ไหมคะเป็นเส้นถนนนะ แล้วเราจะไปร้านอาหารข้างล่างนั้นนะคะ ตรงนั้นจะมีร้านหลายๆร้านเลยนะคะ โอเคกันต่อเลยนะคะ ตรงที่เขาบอกเมื่อกี้แซวเมื่อกี้นะคะว่าอีก5 นาทีเราพักอีกก็คือ เพราะข้างบนจะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะ นี่หนุ่มๆเขาก็เดินสวนลงมาแล้วก็ไปมาเลี้ยวเรียบร้อยนะ ที่เรานั่งพักเมื่อกี้เราร้อนๆหอบๆใช่ไหมเรานั่งพัก พอเราได้พักแล้วเหงื่อก็ หายหมดแล้วใช่ไหมคะพอมาเดินต่อก็หนาว อันนี้เริ่มหนาวๆเย็นๆแล้ว เพราะลมนะมีลมนะบนเขาลมจะหนาวหน่อยใจเย็นๆนะ ไปกันต่อ เพราะบางที่นะคะ บางคนเขาก็จะอดใจรอเพื่อที่จะไปนั่งพักเบรกกินข้าวข้างบนนะห่อขนมปังห่อแซนด์วิชอะไรมาใช่ไหมคะ ไปนั่งข้างบนนะคะนั่งกินชมวิวนะคะประมาณนั้น แต่บาง เขานะคะ มันจะเป็นที่แคบบนจุดข้างบนเพราะฉะนั้นทุกคนขึ้นไปก็หวังจะไปนั่งข้างบนนั่งพักนั่งชมวิวนั่ง กินแซนด์วิชนั่งขนมปังข้างบนเพราะฉะนั้นจะเต็มนะมันจะเกินมันจะไม่มีที่รองรับสำหรับหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เรานั่งพักก็คือเป็นที่ที่กว้างแล้วนะคะ ก็เลยเลือกที่เมื่อกี้นะนั่งพักก่อน ว่าเดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างไม่ถึงร้านอาหาร เพราะเราจะหิวโซ นั่นคืออาหารเช้าของเรา แล้วก็อาหารเที่ยงใน อีกนานเท่าไหร่อ่ะ1 ชั่วโมงหรือเปล่าเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะก่อนที่เราจะลงไปถึงร้านอาหารข้างล่างนั่นเองนะคะ นี่แหละ ก็คือถือว่าพก snack พกขนมปังนิดๆหน่อยๆติดกระเป๋าไว้ไม่เสียหายกันเราหิวนะคะ ใครที่มี plan ที่จะไปแวะร้านอาหาร นะคะก็พกมาด้วยนิดๆหน่อยๆ ถ้าใครที่มาเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าเป็น อารมณ์ครอบครัวที่มีเด็กเยอะนะคะบางทีเข้าร้านอาหารบางครอบครัวอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ต้องดูงบด้วยงบประมาณในการเดินทางในวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาลักษณะครอบครัวก็ส่วนมากก็จะพกเป็นขนมปังมามากกว่านะที่มีเด็กเยอะๆนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปจ่ายในร้านอาหารแพงๆนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราใครที่ เที่ยวบ่อยๆจะรู้เลยนะคะเราไม่สามารถจะสมมติเราเดินทางทุกวันใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะแวะร้านอาหารทุกวันนะ ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเกินไปนะเพราะฉะนั้นเราก็ จะพกขนมปังมาดีกว่านะคะ Gefunden.
Hier siehst du auch diese Farben. Schwarz ist schwer. Rot, das sind wir gegangen.
Aha.
Mittelschwer.
Aha.
Blau ist leicht.
Und wo gehen wir hin jetzt?
Wir gehen jetzt hier hin. Also hier diese drei.
ร้านอาหารมีข้างล่าง4ร้าน 1 2 3 4 ร้านไหนดีคะทุกคน เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ ลำบากมากเลยทางลง ลำบากมากกว่าตอนขึ้นนะคะ ยังไม่เป็นไรเราก็ผ่านมาได้นั่นจ้ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไปหาร้านอาหารกินข้าวกันนะคะ เดินลงไปข้างล่าง ตอนนี้โอใช้ไม้แล้วนะคะ ช่วยพยุงนะคะ ช่วยในการทรงตัวนะคะ ที่จริงไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าใช้ให้มันชินพยายามใช้ให้ชินเป็นการ save หัวเข่าของเรานะคะ ก็ไหนๆก็เอามาแล้วก็จะใช้กันนะคะ ก็ ที่จริงอะถ้าเดินเองอาจจะเร็วกว่าใช้ไม้เพราะด้วยความที่โอไม่ชินนะคะ แต่ก็ต้องใช้ให้มันชินนะ เพราะมันช่วยในการทรงตัวนะคะเดี๋ยวก็จะใช้ว่าปรับขนาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ความสูงตาม ความสูงของเราด้วย แล้วก็ ในการใช้ในการพยุงตัวของเราด้วยนะ เพราะตอนลงก็จะใช้ที่ขายาวหน่อย ปรับให้ขายาวหน่อย ช่วยในการทรงตัวตอนขึ้นนะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ แต่บางคนเขาก็ใช้นั่นแหละ แต่ว่า โอคิดว่านะในความรู้สึกไม่ใช่ความรู้สึกอะความเป็นจริงเลยแหละ ตอนขึ้นอะไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้ แต่ทางลงจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่ามันจะเป็นทางลาดชันลง มันจะไม่ดีสำหรับหัวเข่าเรา แล้วก็มันจะเรียกว่าอะไรลื่นอาจจะหัวลงอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็หงายอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าใช้ไม้สองตัวก็จะดีขึ้นหน่อยนะ แต่ว่าด้วยความที่โอใช้ไม่ชินนะ โอก็เลยจะเดินช้ากว่า ถ้าเดินเองเร็วๆมันจะเร็วกว่า แต่ถ้าเราใช้ไม้คือเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> จะเป็นภาระไม่ใช่ภาระ ก็คือเราก็ต้องมานั่งว่าซ้ายขวาซ้ายขวาตรงไหนจะจิ้มลงตรงส่วนไหนที่มันมั่นคงก่อนที่เราจะเดินลงไปใช่ไหมมันก็เลยจะดูไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยชินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า <laughs> โอ้จะเป็นยังไงกับไม้นี้นะไม้นี้นะ ซ้ายขวาซ้าย links rechts links rechts อย่างนี้นะ เดินไปเลยนะจ๊ะ ดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย ใครที่อยากไปแช่น้ำอุ่นตรงนั้นนะแช่เท้าน้ำอุ่นตรงนั้นเข้าไปตรงนั้นได้นะคะ เนาะข้างบนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนั่นเองนะคะ เราจะไปต่อนะคะ วิวทิวเขาสวยมากๆเลยนะคะเทือกเขานะคะ สวยๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ส่วนตัวนะคะเราจะมาตั้งเป็นร้านอาหารนะคะ ของชาวไร่ชาวนาแถวภูเขานี่นะคะ ใครต้องการจะมาปีนเขานะคะตรงนี้มาปีนได้เลยนะตรงนี้จะเป็นปีนเขานะ นี่ปีนได้นะคะใครต้องการความท้าทายนะคะ ตรงนี้ปีนเขานะคะทางแบบนี้นะทุกคนลื่นมากๆเลยตรงนี้มันชันลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรายิ่งจำเป็นต้องใช้ไม้มากๆเลยนะลื่นมากๆเลยนะทุกคนเห็นแบบนี้นะเห็นหินแบบนี้นะลื่นนะคะทุกคน ยิ่งรองเท้าเราแบบไม่ใช่แบบรองเท้าที่เดินเขาโดยเฉพาะยิ่งลื่นนะจะเป็นแบบ เลยนะเราต้องใช้ไม้นะ น้องวัว อ๋อ เห็นไหมคะชายเขาแบบนี้ก็มีเลี้ยงวัวเหมือนกันเหมือนบ้านเราที่ยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกันนะ เชิงเขานะมีหญ้าให้น้องวัวได้เล็มเต็มเลยนะคะ กับวิวสวยๆแบบนี้น้องวัวน่าจะสุขภาพจิตดีเนาะนะคะ กินหญ้ากับบรรยากาศอุ้ยดีงาม นั่นคือร้านอาหารที่เราจะขึ้นไปนะคะผ่านมา 2-3 ร้านแล้ว ร้านที่1ก็คนเยอะนะคะ ที่จริงก็สามารถเข้าไปได้แต่พยายามหาร้านที่มีวิวสวยๆร้านที่2ก็ รู้สึกจะมีร้านที่เป็นส่วนตัวด้วยนะแล้วก็ร้านที่3เมื่อกี้เขาปิด มาร้านนี้ที่จริงมีข้างบนเขาอีกร้านหนึ่งนะข้างบนก็จะมีอีกร้านหนึ่ง แต่เราเลือกร้านนี้แล้วกันนะคะเงียบๆดีนะ ก็วิวสวยดีอยู่กับน้องวัวแล้วกัน <laughs> กินข้าวเป็นเพื่อนน้องวัว เดี๋ยวไปดูกันนะคะมีที่ให้เรานั่งหรือเปล่า มีร่มกลางด้วยร่มสีขาวนั่นเองนี่เห็นไหมคะ ได้เวลากินข้าวอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> หลังจากที่เมื่อกี้เราพักกินขนมปังไปใช่ไหมคะช่วงประมาณใกล้ๆจะเที่ยงตอนนี้ก็ใกล้ๆบ่ายโมง สรุปก็คือเราเดินประมาณ1ชั่วโมงนะ มาถึงร้านข้างล่างตรงนี้นั่นเองเหมือนที่เราถ่ายชมวิวข้างบนเมื่อกี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นน้องวัวนะคะ วันนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ มานั่งชิลแสงแดดนะคะ มานั่งชิลแสงแดดนะ ไม่ได้มาเอนหลังตรงนี้ด้วย รับแสงแดด เพื่อความหน้าดำของเรานะคะ ที่นี่วิวสวยมากๆเลยนะ ขอเอนหลังนิดนึงหลังกินข้าวนะ กับข้าวเมื่อกี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นซุปนะคะ เนื้อกวางนะคะ เป็นซุปเนื้อกวางที่เขาใส่มันฝรั่งเข้าไปด้วยข้างในนะ แล้วก็ทานคู่กับขนมปังนะคะ ก็เราทานเอาแรงอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ก็จะเดินลงไปข้างล่างไปถึงจุดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก็คือด้านกระเช้านั่นเอง เพราะว่าเราซื้อเป็นกระเช้าสำหรับขึ้นแล้วก็ลงนะ ก็คือไปกลับนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้อตั๋วแบบไหนก็มีทั้งที่แบบขาไปอย่างเดียวนะคะ หรือไม่ก็ขาไปแล้วกลับนะคะ หรือไม่ก็คนที่ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีตั๋วของที่เป็นลักษณะเป็นบังกะโลเป็นอะไรประมาณนี้ร่วมด้วยมันก็จะมีหลายๆอย่างแล้วแต่เราที่จะเลือกซื้อแบบไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว <chuckles> รับแสงแดดเต็มๆ พวกนี้หน้าแดงหน้าดำแน่ๆเลยนะ แต่ว่าที่นี่สวยมากๆเลย เราได้วิวร้านอาหารสวยๆนะคะ แล้วก็ได้ชิมบรรยากาศแบบนี้นะคะ โชคดีที่วันนี้อากาศดีนะ ถึงแม้จะมีแดดแต่ก็นั่นแหละที่นี่ถือว่าถ้ามีแดดก็คืออากาศดีนั่นเองนะคะ ลมนิดหน่อยนะด้วยความที่อยู่บนเขานะ แต่เราก็มีเสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ก็ป้องแดดแล้วแหละนะ ร้อนเลย ผึ้งก็ตอมอยู่นี่แหละนะ ผึ้งเยอะมากๆเลย เมื่อกี้เราสั่งน้ำเขาเรียกอะไรน้ำ herb นะน้ำ Kräuter นะคะ ก็คือน้ำสมุนไพรนั่นเองนะคะ ก็จะมีดอกที่เป็นดอกกรีสีแดงด้วยนะคะ Lenggries นั่นเองนะคะ แล้วก็มียอดอะไรที่เป็นยอดสมุนไพรนะ โอจำชื่อไม่ได้แล้ว ยอดอะไรนั่นแหละเขาก็ทำเองผสมมาเป็นอารมณ์น้ำที่เราดื่มเมื่อกี้นะ เป็นน้ำสมุนไพรนั่นเองนะ สั่งมาดื่มมาแก้วนึงนะคะ ขอเอนหลังชิลตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะจ่ายตังค์แล้วเราก็จะออกเดินทางต่อนะคะ พอมาเรามานั่งตรงจุดตรงนี้นะ โอมองเห็นจุดที่โอเดินลงมาเมื่อกี้นะ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามีความชันแค่ไหนนะ แต่พอมานั่งดูตรงนี้นะคะ ก็คือเอนอย่างนี้เลยนะทุกคน เอนอย่างนี้เลย ทางที่เราลงมาถ้าไม่มีไม้สำหรับเดิน ไม้สเต็กเกอร์นะ ไม้ที่เราเดินสำหรับเดินเขาที่เขาปรับระยะได้ ปรับความยาวได้นะคะ ว่ากี่เมตรกี่เมตรตามความสะดวกของเราในการเดินตามความถนัดนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีไม้ก็คือลื่นมากๆเลย เพราะว่ารองเท้าเหมือนที่บอกไปรองเท้าที่โอใส่ไม่ใช่รองเท้าที่เดินเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเหมาะแล้วก็สามารถเอาอยู่ในบางเส้นทางเท่านั้นเอง ถ้าเป็นลักษณะหินเมื่อกี้ก็เดินได้นั่นแหละ แต่มันเดินได้ที่แบบลักษณะแบบลื่นแบบลื่นตุลุยตุลุยนะพี่น้อง <chuckles> อธิบายแบบไหน ก็คือลื่นหินนั่นแหละนะคะ มันก็เลยทำให้เขาชันแบบนี้ใช่ไหมคะ มันไม่ได้ชันแค่นี้นะ มันชันแบบนี้เลยนะคะ ถ่ายวิดีโออาจจะมองเห็นภาพไม่ชัด แต่พอมายืนดูตรงนี้ มองเส้นทางตัวเองอยู่นะคะ รู้เลยว่าชันแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไช่วยได้ดีที่สุดเลย ขาขึ้นไปโอไม่ต้องการไม้เลยนะ แต่บางคนก็คงจะใช้ทั้งขึ้นทั้งลงนั่นแหละ แต่โอคิดว่าทางขึ้นโอ ไปได้ ก็คือจะมีความเหนื่อยแตกต่างกันด้วยความที่ทางขึ้นก็จะเป็นทางชันใช่ไหมคะก็จะเหนื่อยในระดับหนึ่ง แต่ทางลงนี้จะเป็นอะไรที่เหนื่อยลักษณะที่กลั้นหายใจ <chuckles> เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากกว่าการขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่า เขาจะมีทางที่ขรุขระกว่าด้วยความที่ทางที่ลงมา มันจะเป็นคนละทางกับที่โอขึ้นไปนะเพราะเรามาอีกเส้นหนึ่งแล้วจะมีก้อนหินแล้วลักษณะเยอะจนโอไม่สามารถถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆชมตอนนั้นได้นะคะแล้วญาติเขาก็บอกเลยว่าเธอห้ามถ่ายวิดีโอตรงนี้นะเพราะมันอันตราย นะคะแต่โอมาทำดูก็จริงๆนะคะเพราะว่าถ้ามือหนึ่งจับกล้องโอจะไม่มีมือไหนที่ช่วยพยุงได้เพราะว่ามือโอต้องจับทั้งกิ่งไม้แล้วรากไม้ที่อยู่ระหว่างทางแล้วก็สามารถจับก้อนหินก้อนใหญ่ๆได้ด้วยนะคะเพราะว่าโอต้องจับอย่างนั้นไม่งั้นโอลงไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมีก้อนหินแล้วทางที่ยาก ต่างกันเลยแหละนะคะแล้วรองเท้าเราก็ ด้วยในระดับหนึ่งที่ไม่มีปุ่มที่เป็นยึดเกาะเท่าไรนะคะมันจะลื่นมากกว่าเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นอะไรที่ยากดีพอตรงจุดไหนที่โอสามารถถ่ายเพื่อนดูได้ก็คือตรงนั้นจะไม่ค่อยยากเท่าไรนะคะก็คือยังสามารถมือหนึ่งถ่ายได้และมือหนึ่งพยุงได้ แต่ถ้าตรงจุดไหนที่ยากหน่อยนะคะเราก็จะต้อง มือเราทั้งสองด้านต้องพร้อมที่จะคว้าจับนู่นนี่นั่นระหว่างข้างทางที่เราสามารถจับคว้าได้นะเพราะว่าเป็นอะไรที่หวาดเสียวมากเลยนะคะทางจะยากหน่อยนั่นแหละนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกลับแล้วนะคะเดี๋ยวจะเช็คบิลนะคะจะจ่ายตังค์นิดหนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วทางที่ไปจากนี้น่าจะลักษณะอย่างงี้มากกว่านะลงๆขึ้นๆลงๆแต่คงยังไม่ใช่ทางที่ยากลำบากชอบเดินเขานะคะขอเรียนเชิญเลยแล้วกันนะ <chuckles> เรียนเชิญมาที่นี่นะถ้าใครที่อยู่แถวนี้นะใครที่อยู่เมืองไทยก็ชมวิดีโอของโอไปก่อนแล้วกันนะโอจะถ่ายให้ดูนะคะแล้วก็เดินเขาเป็นสิ่งที่ชอบมากๆเลยเดินเขาเดินป่านะถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาเรื่อยๆแต่ด้วยความที่บางทีมันก็ไกลเกินไปเขานี้เมื่อเช้าเราเดินทางนะคะรู้สึกใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงนิดๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่รถติดด้วยวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะรถก็จะติดเพราะว่าผู้คนก็ออกมาเดินเขาออกไปเที่ยวกันเยอะด้วยความที่เป็นหน้าร้อนนะถึงแม้จะไม่ใช่ช่วงปิดเทอมแล้วก็ตามนะคะแต่ก็ยังคงมีคนที่จะออกมาเลาะ <chuckles> ออกมาท่องเที่ยวนอกสถานที่นะคะเยอะนะคะด้วยความที่เป็นวันเสาร์แล้วรถก็ติดนะเราออกจากบ้านประมาณ2โมง8โมงเช้านะคะก็มาถึงนี้เกือบ11โมงนะคะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็ถือได้ว่า ก็โอเคนะคะไม่ได้ไกลมากเกินไปนะ นั่นแหละนะแต่เราต้องเผื่อเวลาด้วยก็ดีนะเพราะว่ารถติดแน่นอนเสาร์อาทิตย์นะเป็นไปได้ถ้าใครที่มีเวลาถ้าไม่อยากเดินทางไม่อยากมาเจอรถติดก็ไม่ต้องเดินทางช่วงสุดสัปดาห์ให้เดินมาในช่วงจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงมันจะ ง่ายและก็สะดวกต่อการเดินทางมากที่สุดเลยนะคะนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิลกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วผึ้งก็ตอมอยู่นี่แหละเราพูดคำนี้มากี่ครั้ง อ๋อ Wiedersehen.
เราลงจากกระเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะขับรถกลับแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาเดินเขาด้วยกันนะคะ สวยแล้วก็สนุกไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันนะว่าเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหน เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย